ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะกับรายการสนุกกับภาษาอาเซียนภาษาเขมรค่ะ ยังคงเป็นเรื่องอาหารเขมรอยู่นะคะเรามาทำความรู้จักเรียนรู้วัฒนธรรมการกินของคนเขมรกันนะคะ สำหรับอาหารในวันนี้ ดูเหมือนจะเป็นอาหารประจำชาติแท้ๆของคนเขมรนะคะ แกงนี้ก็ไม่ทราบว่าจะแปลเป็นภาษาไทยนะว่าอย่างไรอย่างไร แต่คล้ายคลึงกับคำว่าแกงอ่อมในภาษาไทยค่ะเดนก็จะขออนุญาตแปลว่าแกงอ่อมก็แล้วกันนะคะ ส่วนในภาษาเขมรนั้นก็คือสำล้อกอโก สำล้อกอโก แกงอ่อมค่ะเป็นการผสมคำว่าสำลอ สำลอที่แปลว่าแกง รวมเข้ากับคำว่าโกโก โกโก โกโกเนี่ยในพจนานุกรมของภาษาเขมรนั้นให้คำอธิบายไว้ว่า เป็นแกงชนิดหนึ่งไม่ใส่ กะทิค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวเบื่อข้าวเบื่อก็คือข้าวสารที่นำมาตำแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำแกงค่ะ ในที่นี้ก็ขออนุญาตแปลเป็นภาษาไทยว่าแกงอ่อมก็แล้วกันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะคะ สำลอกอโกสำลอกอโกหรือว่าแกงอ่อมเนี่ยค่ะ แกงอ่อมของคนเขมรนั้นเนี่ยเครื่องแกงก็จะมีพวกตะไคร้ข่าขมิ้นหอมกระเทียมผิวมะกรูดนะคะก็คือเป็นเครื่องแกงตามปกตินั่นเองนะคะแต่เครื่องแกงอันนี้ไม่มีพริกนะคะ จะเอาเครื่องแกงเหล่านี้นะหรือเครื่องเหล่านี้นะคะมาโขลกแล้วก็มาผัดให้หอม ใส่ปลาแล้วก็หมูค่ะอาจจะเป็นกระดูกหมูเนื้อหมูหมูสามชั้นก็ได้นะคะ รวมทั้งใส่ผักหลายๆอย่างหลายๆชนิดเข้าไปนะคะ ใส่ข้าวเบื่อก็คือข้าวสารที่ตำละเอียดใส่ลงไปเพื่อที่จะให้น้ำแกงเนี่ยข้นค่ะ รวมทั้งใส่ปลาร้าด้วย สำลอกโกโก สำลอกโกโก หรือที่เด่นแปลว่าแกงอ่อมเนี่ยนะคะ ท่านผู้ฟังจะไปที่ประเทศกัมพูชาแล้วท่านสามารถที่จะหารับประทานได้ตามร้านอาหารทั่วๆไปค่ะ ทุกร้านเลยนะคะที่จะมีสำลอกโกโกขายค่ะ ขยมแดนยำสำลอกโกโกขมา ขยมแดนยำสำลอกโกโกขมา แปลว่าฉันเคยกินแกงอ่อมเขมรค่ะ อร่อยค่ะ สำลอกโกโกขมาชงันนะ สำลอกโกโกขมาชงันนะ แปลว่า แกงอ่อมเขมร อร่อยมากค่ะ เนียสไรจองปีซาสำลอกโกขแมเต เนียสไรจองปีซาสำลอกโกขแมเต คุณอยากทาน แกงอ่อมเขมรไหม ค่ะ วันนี้ผู้ฟังก็ได้เรียนรู้คำว่า สำล้อกโก สำลอกโก ไปกัมพูชาแล้วก็ไปสั่งรับประทานได้นะคะ สำลอกโก ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ว ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ สมจุ่มเรียบเลียจ้า
ที่นี่ สถานี สถานีวิทยุศึกษา